มาครับวันนี้เดี๋ยวพามารับชมกับ ยาริส ที่เป็นตัวท็อปกันบ้างดีกว่านะครับเป็น ห้า ประตู หนึ่งจุดสอง รุ่นไฮคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบ คันนี้จะบอกว่าไฮไลท์เลยนะคือเรื่องของตัวชุดแต่งเต็มลำและเลขไมล์การใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นมือเดียวไม่มีช้ำออปชั่นเยอะมากคุณผู้ชมและคันนี้ประวัติศูนย์ด้วยนี่คุณผู้ชม แท้ๆเลยนะครับใครสนใจนะครับตัวยาริสตัว หนึ่งจุดสอง High ตัวท็อปแบบนี้อยู่คลิปนี้ผมรีวิวให้ละเอียดเช่นเดิมสนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี มือสองทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมวุฒินะครับจากช่อง พันสอง ECO Car แล้ววันนี้ผมก็เช่นเดิมครับมีรถมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับกับตัวยาริสแต่วันนี้พิเศษครับมาให้รับชมกับตัวยาริสที่เป็นตัว หนึ่งจุดสอง High ตัวท็อปสุดนะครับราคาอย่างดีเลยนะประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทและรถมือเดียวนะครับไมล์เจ็ดหมื่นโลอย่างที่ทุกคนได้เห็นในไฮไลท์เมื่อสักครู่นี้ตัวรถสวยมากครับไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตชุดแต่งนะครับฟิล์มกันสาดผมเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยคือรถเนี่ยคือสวยเลยราคาดีด้วยนะครับแล้วก็อัปเดตให้ดูด้วยนะคันนี้ นะที่ทุกคนสนใจเยอะเนี่ยขายแล้วนะอันนี้วันนี้ลูกค้ามารับรถนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เดี๋ยวนี้มาดูกันรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับผ่อนไม่แพงประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นนะลูกค้ามีเครดิตเริ่มต้น สองจุดสองเก้า เท่านั้นนะครับยิ่งระยะสั้นดอกเบี้ยยิ่งถูก นะทักทายมาสอบถามปรึกษากันก่อนได้นะครับอ่ะมาดูกันตัวรถน่าสนใจขนาดไหนอันดับแรกครับเรื่องของระบบไฟด้านหน้านะสเปคเดิมของโรงงานเขาเนี่ยตัว High เนี่ย ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้คุณผู้ชม นะโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงจะเป็นแบบ multi นะครับมีไฟ daytime ไฟเลี้ยวมีมาแบบนี้แยกการทำงานชัดเจนและหน้าเลนใสกริบเลยนะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบและพี่ดูชุดแต่งครับ ที่ผมบอกว่ามันสวยเนี่ยมันสวยชุดแต่งคุณผู้ชม นะรถใส่สเกิร์ตเนี่ยเดิมๆเนี่ยใส่สเกิร์ตเนี่ย มันทำให้รถเนี่ยมันดูหล่อดูมีมิติรถมันดูเต็มนะครับใครหาอยู่นะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยสภาพแบบนี้ที่มีชุดแต่งเนี่ยมือสองเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนานๆจะเจอกันทีนึงก็ใครสนใจหรือมองหาอยู่ราคาที่มันไม่ได้แพงเนาะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้ว นะครับเอกสารก็ไม่ต้องยุ่งยากแล้วก็ฐานเงินเดือนก็ไม่ต้องเยอะก็ออกได้แล้วนะรายได้สักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยจบๆนะรวม โอ ที รวมเบี้ยขยันนะต่างๆเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณสัก หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน เดี๋ยวจบแล้วเป็นเจ้าของคนเดียวจบๆนะครับล้อแม็กเดิมขอบ สิบห้า นะครับเป็นแม็กสีเทากันปัดหน้าเงานะครับเป็น ตัวล้อเนี่ยร้อยสิบห้ามากับยางสเปคหนึ่งแปดห้าทับหกสิบนะได้ยางโยโกฮาม่าด้วยนะสี่เส้นนะหลายบาทนะชุดนี้นะครับบอกเลยนะกระจกข้างเนี่ยเป็นสีดำนะครับปรับพับไฟฟ้าได้ฟิล์มอย่างที่ผมบอกนะว่าสั่งเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยกันสาดติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับกระจกหน้าก็ของเดิมนะ นะครับของเดิม โตโยต้า นะครับไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแตกร้าวแต่อย่างใด นะครับ และยังไม่พอนะคุณผู้ชมครับ ตัวมือจับประตูนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้ด้วย นะครบๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัวหน้าล้อเนี่ยจะเป็นดิสเบรกนะครับตัวล้อนะส่วนล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะครับสเกิร์ตแนบเนียนสนิทรอบคันครับ ไม่มีอ้าไม่มีเพเยอทุกอย่างโอเคเดิมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในแบบนี้เลยเป็นสีดำตัดกับสีดำเป็นโนแบ็คครับตกแต่งมาดีครับสวยงามภายในไม่มีช้ำตรงนี้เป็นหนังนะครับนุ่มนวลผิวสัมผัสดีด้วย นะตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ เดิมแท้ นะครับไม่มีการแปะเทปทำสีแต่อย่างใดนะครับพรมผ้ายางอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้ชัดเจนครับ นะภายในสวยกริบครับคอนโซลไม่มีช้ำครับริ้วรอยต่างๆไม่มีให้เห็นนะ ถ่ายให้เห็นนิดนึงนะ หนึ่งจุดสอง High นะครับปี ยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่หมื่นเก้า นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะภายในแบบนี้เลย นะ รายละเอียดดีครับตัวเบาะไม่มีย่นไม่มียับไม่มีฉีกขาดครับ ตะคงตะเข็บยังคงตึงสวยแบบนี้ชัดเจน นะใครหาอยู่นะยาริสรีบจัดนะครับรับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์หากซื้อไปตรวจเจอว่ารถเนี่ยเคยมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไมล์ตรงนี้ทางเราบริษัทเพชรยนต์นะครับการันตีครับซื้อคืนทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเบาะนั่งแถวหลังพี่ๆลองดูฮะ ตึงและสวยจริงๆไม่ย่นไม่ยับทุกอย่างรายละเอียดดีสเปคสวยครับนะภายในคลิปคลิปหลังคาสีดำนะครับริ้วรอยเจิมต่างๆนะครับไม่มีให้เห็นเลย นะครับครบครบครับส่วนด้านหลังครับหลังเดิมๆนะที่ปัดน้ำฝนอยู่ครบกล้องถอยมีมาสเกิร์ตรอบสเกิร์ตนี่ถือว่าครบเลยนะได้ไปท่อสี่ใบนะครับผมว่าสวยนะน่าใช้มากนะครับเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามด้วย นะครับตัวรถดีครับสีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทรงรถค่อนข้างโอเคเลยนะรถพอมีสเกิร์ตก็ค่อนข้างหล่อมากๆแบบนี้ นะครับใครสนใจนะอย่าลืมนะที่ติดต่อหาผมลองมาดูรถทดลองขับกับผมกันก่อนได้นะครับมือจับประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับเป็น Smart Entry แบบนี้ด้วย ครบๆเลย เปิดให้ดูด้านในเพิ่มเติมครับ นี่รายละเอียดตัวเบาะครับสภาพดีจริงๆคุณผู้ชม นะไม่อยากให้พลาดครับใครหารถแฮชแบ็กห้าประตูนะประหยัดน้ำมันแล้วได้ค่ายหลักโตโยต้าแบบนี้รีบจัดครับแนะนำเลยนะประวัติศูนย์เป๊ะคันนี้นะครับสติกเกอร์แรงดันลมยางครบสมบูรณ์ทุกอย่าง นะครับปีกเบาะฝั่งคนขับก็ไม่มีทรุดไม่มีฉีกขาดด้วยนะโดยรวมผมถือว่าค่อนข้างดีแบบดีมากๆเลย นะครับได้พวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะครับสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนเนาะเรารับประกันทุกคันอยู่แล้วนะว่าคันไหนที่เปิดมาตรวจเจอเนี่ยเม็ดอาร์คหายเม็ดอาร์คสร้างใหม่ตรงนี้เราซื้อคืนนะครับลงระบุอยู่ในเล่มสัญญาชัดเจน นะครับเราการันตีให้แบบนี้อยู่แล้วทุกคันนะพวงมาลัย multi นะครับประวัติศูนย์ปุ่ม push start ครบครบอ่ะสตาร์ทสักนิดนึงครับ เดี๋ยวหากุญแจรถก่อน นะ สักครู่สักครู่ นี่กุญแจก็เป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ สมัยใหม่มากๆนะครับ เชื่องเดียวติดครับ นะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับแสดงผลเป็นดิจิตอลแบบนี้ครับสวยงาม นะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน โล อย่างที่ทุกคนได้เห็นในไฮไลท์ว่าทุกอย่างเนี่ยเดิมแท้สเปคเดิมโรงงานจริงๆนะครับด้านล่างมี auto start stop นะครับ traction control การลื่นการถลายมีมาให้คุณเรียบร้อยหมดแล้วนั่นเอง นะครับและยังไม่พอนะคันนี้นะครับติดตั้งในส่วนของตัวกล้องมองหน้ารถมาให้ลูกค้าและกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยครบเลยหน้าและหลังอันนี้เห็นไหมปลายนิ้วชี้ผมเห็นไหม นะครับดำๆติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจอกลางทัชสกรีนนะครับรองรับนะครับในส่วนของตัว T-Link หรือว่า Apple CarPlay Android Auto เนี่ยเขาสามารถเชื่อมได้แล้วนะเพียงคุณแค่เชื่อมต่อบลูทูธก็ใช้งานง่ายตอบโจทย์เรียบร้อยครับนะและแอร์ได้แอร์ออโต้แอร์เย็นเจี๊ยบลมแรงแอร์เย็นนะครับใครหาแนวแนวนี้อยู่นะครับรถสเปคดีๆออปชั่นดีไซน์ภายในสวยๆเนี่ยจัดได้เลย นะครับ ที่วางแก้วน้ำสองใบเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ สับเกียร์ R กล้องถอยติดให้อัตโนมัติแบบนี้นะเบรกมือเป็นแบบก้านยกครับ ฟืนไฟส่องสว่างใช้งานปกติครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างนั่นเองนะครับอีกหนึ่งจุดที่อยากจะให้รับชมเลยคือในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่อง นะหน้าห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นห้องเครื่องเดิมๆที่ เดิมจริงๆเดี๋ยววันนี้ผมเปิดให้ดูนะได้ฟังเสียงเครื่องด้วย นะตอนนี้ผมไม่ได้ดับเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทเครื่องปกติที่ลองดูหน้าห้องเครื่องก่อน นะครับค่อนข้างเรียบร้อยนะครับแห้งๆกริบๆแบบนี้เลย นะมาดูโครงสร้างกัน นะครับ น็อต นะไม่มีถอดนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไขนะรูระบายเหรียญบาทอยู่ครบกลมสวยทุกอย่างทั้งหมด ชัดเจนแบบนี้ นะครับหน้าหลังซ้ายขวา ครบทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ นะครับด้านข้างฝั่งขวาครับ นะหัวนงหัวน็อตแก้มข้างนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมไม่มีการถอดเบ้าหัวโช้คเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์คานหน้าครับครบๆแบบนี้เลย นะครับชัดเจน นะครับ ส่วนตัวด้านนี้คุณผู้ชมเห็นไหมฝั่งซ้ายมือก็เดิมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน นะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับ นะแก้มโครงแก้มข้างซ้ายขวา เดิมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยนะครับ อัตราการสิ้นเปลือง เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม โลลิตร คุณผู้ชม ถือว่าประหยัดคุ้มมากๆนะคุณผู้ชม ถ้าอยากจะประหยัดหรือกว่านี้ safe กว่านี้ต้องเป็นพวกไฮบริดแล้ว นะ แต่นี้เดิมๆเนี่ยเครื่อง พันสองร้อย น้ำมันล้วนเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีอินเวอร์เตอร์อ่าไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยนะเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยผมบอกเลยว่าประหยัดจริงๆแล้วนะน่าใช้นะครับ นะไม่มีน้ำมันรั่วไหลซึมนะครับทุกอย่างเดิมสมบูรณ์ นะสนใจติดต่อเข้ามาครับย้ำเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับกับตัวยาริส หนึ่งจุดสอง รุ่นไฮคันนี้นะครับเบอร์โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะกับการรีวิวรถ หนึ่งจุดสอง นะ ECO Car คันนี้นะครับคุณผู้ชมใครสนใจติดต่อเข้ามาจะซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้วันนี้ขออนุญาตนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะคลิปหน้ารีวิวรุ่นไหนก็ติดตามไปด้วยจะได้ไม่พลาดรถ ECO Car สวยๆคันถัดไป นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ